อ่ะสวัสดีครับ สำหรับวันนี้เราก็มาเขียนรูปทรงเรขาคณิตกันต่อนะครับ โดยรูปทรงเรขาคณิตที่เราจะเขียนกันวันนี้ก็คือรูปห้าเหลี่ยมนั่นเอง โดยเราจะใช้วงเวียนนะครับ ในการช่วยเขียน ซึ่งขนาดความโตของห้าเหลี่ยมที่เราจะ เขียนกันในวันนี้ก็คือจะมีความโตอยู่ที่ แปดสิบมิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กางวงเวียนนะครับ ให้ได้กับเท่ากับรัศมีที่เราต้องการก็คือ สี่สิบมิลลิเมตรนั่นเอง เมื่อได้แล้วเราก็สร้างวงกลมขึ้นมาครับ เสร็จแล้วเราก็สร้าง เส้นตรงแนวนอนขึ้นมาหนึ่งเส้นครับ ลากแค่พอมองเห็นนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะได้ จุดตัด A ขึ้นมา แล้วก็จุดตัด B นะครับ แล้วก็กางวงเวียนนะครับ จากจุดตัด A นะครับไปหาจุดตัด B เสร็จแล้ว สร้างเส้นโค้งขึ้นมาหนึ่งเส้นครับด้านบน แล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งเส้นนะครับ ต่อมาย้ายวงเวียนมาอีกจุดตัดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วสร้างเส้นโค้งนะครับให้ตัดกับเส้นแรกแล้วก็เส้นที่สองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ลากเส้นตรงแนวดิ่งนะครับจากจุดตัดที่หนึ่งก็คือจุดด้านบน แล้วก็จุดตัดที่สองนะครับก็คือจุดด้านล่าง เราก็ลากเส้นตรงแนวดิ่งเลยครับ เราก็จะได้ออกมา เป็นเส้นตรงแนวดิ่งนะครับซึ่งจะตัดกับเส้นตรงแนวนอนนั่นเอง อันนี้ก็จะเกิดจุดตัดขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับให้จุดนี้เป็นจุด O ต่อมานะครับให้เราวงเวียนนะครับมาปักลงตรงจุดตัด O นะครับ แล้วกางวงเวียนนะครับ ออกมาทาง ขวามือนะครับให้มันเลย ตรงกลางระหว่างจุด O กับจุด B มานิดหนึ่งนะครับ เมื่อกางได้แล้วผมก็จะสร้าง เส้นโค้งขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็ด้านล่างอีกหนึ่งเส้น ต่อมาย้ายวงเวียนนะครับมาปักลงตรงจุดตัด B นะครับ สร้างเส้นโค้งอีกหนึ่งเส้น ให้มันตัดกับเส้นโค้งเส้นแรกนะครับ เราก็จะได้มาเป็น จุด จุดตัดที่สามนะครับแล้วก็จุดตัดที่สี่ เมื่อเราได้จุดตัดแล้วนะครับต่อมาเราก็ลากเส้นตรงแนวดิ่งนะครับ แล้วจากจุดตัดที่สามมายังจุดตัดที่สี่นะครับ จุดนี้เป็นจุดตัด x นะครับ อันนี้เป็นจุดตัด y นะครับ ต่อมาเราก็วงเวียนของเรานะครับ ปักลงตรงจุดตัด x นะครับ ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ กลางมาหาจุดตัด y นะครับ ก็คือจุดตัดของ วงกลมด้านบนกับเส้นตรงแนวดิ่งนั่นเอง เสร็จแล้วเราก็ เขียนเส้นโค้งมาหนึ่งเส้นครับ ให้มันมาตัดกับ เส้นตรงแนวนอนนั่นเอง อันนี้เราก็จะได้จุดตัดเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือ จุดตัด z นั่นเอง กำหนดให้เป็นจุดตัด z นะครับ ต่อมาเราก็วงเวียนนะครับ มาปักลงตรงจุดตัด y นะครับ กลางมาหาจุดตัด z นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลาก เส้นโค้งหนึ่งเส้นนะครับ จากจุดตัด z ให้มาตัดกับ ด้านข้างของวงกลม เสร็จแล้วเราก็ หมุนวงเวียนมายังอีกฝั่งหนึ่งของวงกลมนะครับ สร้างจุดตัดขึ้นมาอีกหนึ่งจุดครับ ให้ตัดกับขอบของรูปวงกลม เดี๋ยวผมจะกำหนด จุดตัดที่เราสร้างขึ้นมาซ้ายขวานะครับ ก็คือ ให้เป็นจุดที่ห้า จุดที่หกนะครับ ต่อมา เราก็เอาวงเวียนนะครับ มาปักลงตรงจุดตัดที่หกนะครับ โดยที่วงเวียนเรายังกลางอยู่เท่าเดิมนะครับ เสร็จแล้ว มาสร้างจุดตัดตรงด้านล่างของวงกลมนะครับ อีกหนึ่งจุด เสร็จแล้วเอาวงเวียนมาปักลงตรงจุดตัดที่ห้านะครับ สร้างจุดตัดขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงด้านล่างฝั่งซ้ายของวงกลมนะครับ เราก็จะได้จุดตัดขึ้นมาอีกสองจุด กำหนดให้จุดนี้เป็นจุดตัดที่ เจ็ดนะครับ อันนี้เป็นจุดตัดที่แปด ต่อมาเราก็มาลากเส้นนะครับ จากจุดตัดแต่ละจุดมาเชื่อมกันให้เป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับ จากจุดตัด y นะครับ ลากมาหาจุดตัดที่หก จากจุดตัดที่หกลากมาหาจุดตัดที่แปด จากจุดตัด y ลากมาหาจุดตัดที่ห้าครับ จากจุดตัดที่ห้าลากมาหาจุดตัดที่เจ็ดนะครับ ต่อมาจากจุดตัดที่เจ็ดนะครับ ลากมาหาจุดตัดที่แปดนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับ เท่ากับ ความโต ที่เราต้องการสร้างนะครับ ซึ่งความโตที่เราสร้างวันนี้ก็คือ แปดสิบ มิลลิเมตรนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเขียนรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองนะครับ ตามขนาดที่เราต้องการ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับการเขียนรูปหกเหลี่ยมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ